ที่เราเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นกำแพงมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ จะอยู่ฝั่งตรงกับหอพัก8หลัง กำแพงมหาลัยครับ ทางนี้ก็จะไปโคลัมโบครับ ทางนี้จะไปโคลัมโบ ทางนี้จะไปประตูเขียวโนนม่วง บ้านโนนม่วง ตลาดโนนม่วง ไม่ไหม
ไม่มี เสียงดัง
เดินเล่น
ทำไม
มันจะได้เข้าโทรศัพท์
เสียงมันดังเกินเหรอ
ไม่พี่ต้องพูดเสียงดังๆมันจะได้เข้า
โอ้ยาว
เอาเลย
เอาแล้ว
<laughs> จากทางนี้ก่อน เดี๋ยวพี่จะพูดกัน เราค่อยถ่ายที่
คีโม
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนประตูเขียวนะครับ หลังมหาวิทยาลัยขอนแก่น เราจะมาดูที่ดินนะครับ แปลงนี้ เนื้อที่ 214.8 ตารางวา หน้ากว้าง 20 เมตร ลึก 43 เมตรครับ ตรงนี้จะอยู่ห่างจากประตูเข้ามขประตูเขียว 650 เมตร แล้วก็อยู่ห่างประตูคอลัมโบ 350 เมตรครับ อยู่ข้างหอปาติเด็ดเด็ดอยู่ตรงนี้เลยครับ ที่ดิน ที่สวยมากครับ มีท่อระบายน้ำน้ำประปา สาธารณูปโภคครบครันครับ
นี่ก็จะเป็นภายในที่ดินนะครับ สองฝั่งก็จะเป็นหอพักทั้งหมดเลย ที่ดินแปลงนี้เหมาะมากครับ ที่จะทำเป็นหอพักอพาร์ตเมนต์หรือ community mall เล็กๆ ติดมหาลัยเลย นักศึกษาเยอะมากครับ นักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นมี 39,000 กว่าคนนะครับ และยังมีบุคลากรอีก 10,000 กว่าคนนะครับ โอกาสทองของนักลงทุนมาถึงแล้วครับ รีบติดต่อมาเลย สวัสดีครับ